ปีนี้เรานัดนักเรียนกี่โมงคะ
6:30ครับ
6:30เลยนะคะ ที่ปั๊มไต่
ปั๊มวัดเทาเทค
ของโรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยาขอเสียงปรบมือดังๆครับ
โอ้สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้ริ้วขบวนธงของเรานะคะ ก็ได้เคลื่อนเข้ามานะคะ คุณครูชัยพัฒน์คะเราไม่ต้องซอยเท้าตามกันนะ
คีวิทยาก็เคลื่อนที่เข้ามาแล้ว ตามด้วยพานพุ่มและก็พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
ขบวนพาเหรดสีแรกนะคะมาแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับสีน้ำเงิน
ของเรานำโดยขบวนป้ายสีน้ำเงินธงสี ป้ายชื่อสี ขบวนเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 คณะดรัมเมเยอร์ และคณะเชียร์ ร่วมอนุรักษ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย Amazing Thailand ซึ่งในวันนี้ขอนำเสนอ สายธารแห่งศรัทธา นาคานคราช บันทึกชีวิตและวิถีแห่งศรัทธาของผืนป่าคำชะโนด วังนาคิน จังหวัดอุดรธานี ดินแดนแห่งพญานาคเคยจมน้ำ จากพลังแห่งศรัทธาและความเชื่อพื้นบ้าน ส่งผลโดยตรงต่อการทำ
6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 5 2 3 4 5 6 7 8 6 2 3 4 5 6 7 8 5 6
สิทธิ์บนดินแดนกลางน้ำแห่งนี้ รถแห่เจ้าแม่นาคี ซึ่งเป็นหลานสาวเพียงองค์เดียวของเจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมา นาคิน ผืนป่าคำชะโนด มาไว้ณที่แห่งนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีโชค มีลาภจากการได้ตกเป็นของทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ อัตลักษณ์วิถีถิ่น เช็คอินเที่ยวเมืองไทย ไปกับพวกเรา สีน้ำเงิน พิมพิไลไพ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ และพี่น้องชาวอำเภอเหลืองทุกคน ศรีสินธร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระนางเจ้า สุทิดา พัชรสุธาพิมลรัตน์พระบรมราชินี ตามด้วยป้ายคณะสีอัมพาอเมทิส ตามด้วยคทากรคณะสีม่วง และเชียร์ลีดเดอร์
ใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิใจ มีความเท่าเทียม เชิญชวนให้ทุกคนมารู้จักกับความเท่าเทียม ซึ่งหมายถึงการที่ทุกคนได้รับสิทธิและโอกาสที่เท่าเทียมกันสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคู่รักเพศเดียวกัน หรือคู่รักที่มีความหลากหลายทางเพศค่ะ การส่งเสริมความเท่าเทียมยังรวมถึงความสร้างความตระหนักรู้ในสังคม ที่เกี่ยวกับความ
การอยู่ร่วมกันระหว่างคนสัตว์ และสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ เป็นหัวข้อที่สำคัญและเกี่ยวข้องกับการมีจริยธรรม และความรับผิดชอบต่อสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ โดยการนำแนวคิดเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน และการพัฒนานโยบายสาธารณะ สามารถช่วยสร้างโลกที่ทุกสิ่งมีชีวิตสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลและยั่งยืน
Live proudly be equal ใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิใจ มีความเท่าเทียม คอนเซปต์นี้คือสีม่วง
เกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวธนิชาอ่อนตา
และดิฉันนางสาวเรืองกิจดอนเขินสม
เป็นตัวแทนจากคณะสีเขียวและสีได้แก่อาจารย์อุเทนบำรุงนา และประธานสีได้แก่นางสาวกัญญารัตน์เกิดแก้ว และนางสาวมนัสนันธนกิจเดชเจริญ นักเรียนชั้นมัธยม มีความเชื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเกี่ยวทางศาสนา หรือจะเป็นความเชื่อในเรื่องทางไสยศาสตร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนโบราณได้เล่าสืบต่อกันมา และในวันนี้พวกเรามาในธีมของความเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์และสิ่งเหนือธรรมชาติของแต่ละภาคใน
ป้อจายก็จะปรากฏกาย แล้วสะกดฮื้อป้อจายลุ่มหลงจนลืมกูอย่าง
ผีกะ
เป็นคนตี้มีวิชาอาคม เล่นคุณเล่น เจ้าของจะเซ่นผีกะโดยไข่ดิบวันละฟอง
ภาคอีสาน ย่าบาหยัน
เป็นผีบรรพบุรุษที่บ่ฮู้ที่มาของเทพบาหยัน แต่ก็มีคนแล้วให้ลูกหลานรับช่วงต่อ คนอีสานเชื่อว่าถ้าบ่ยอมรับก็สิเป็นบ้าไปเลยก็มี
ภาคกลาง ผีนางลำ
ต้นกำมีอีกชื่อว่านางนาค เป็น ผีตายทั้งกลม ตำนานกล่าวว่าแม่นาคตั้งท้องแล้วคลอดจนเสียชีวิตในขณะที่สามีโยในน้ำที่มีคนตายหรือเป็นส่วนมากเชื่อว่าเป็นวิญญาณที่สามารถปรากฏให้รับรู้ได้ มานาน มีตำนานอยู่ว่าคณะสีเขียวยังจมปักอยู่กับอดีตที่มืดมน ไม่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ศาลจะมืดมิดที่เข้ามาปกคลุมจิตใจ บัดนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรที่ศาลจะนำพาแสงสว่าง สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กลับคืนมาสู่คณะสีเขียวอีกครั้ง ศาลนี้มีนามว่าศาลพิมลมรกต ไม่มีคนบอก ก็ขอจบด้วยความตาย
นี่คือบทกลอนที่สื่อให้เห็นว่าในยุคปัจจุบันวัยรุ่นที่ท้องไม่พร้อมนั้น สาเหตุมาจากการที่ไม่ได้ป้องกันโดยการ safe sex โดยการสวมถุงยางอนามัย และกินยาคุม เมื่อ 5 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงเพื่อผลประโยชน์ จึงเกิดปัญหาบุกรุกทำลายป่า ตัวอย่างเช่น อุทยานแห่งชาติทับลาน ที่แต่งตั้งโดยองค์กรยูเนสโก แต่มนุษย์ต้องการมากขึ้นจึงเมินเฉยธรรมชาติ ปัจจุบันวิกฤตที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้นก็คือภาวะโลกปลูกป่าปลูกต้นไม้ใช้ถุงผ้าแยกขยะ save น้ำไฟกันนะคะ
คือใคร
ผีกะใช่ไหมคะใช่ผีกะไหมคะ
คือผีอะไรผีกะเนาะของภาคเหนือนะครับ อันนี้เป็นผีอะไรเอ่ยอยู่ในศาลาเนี่ยนะเป็นผีตายายนะผีตายายครับ
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะ
ตามด้วยนะป้ายเทิดพระเกียรติพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ผู้ถือป้ายโดยนางสาวพันพัฒน์บัณฑิตเสถียรค่ะพานพุ่มทองได้แก่นางสาวอาริยา สุพันธุชัยกุลและนาง ถือโดยนางสาวสิตานันท์ตรึกหากิจค่ะ และคณะเชียร์ลีดเดอร์ที่น่ารักและสดใสของคณะสีเหลืองของพวกเราค่ะ เรามาในหัวข้ออนุรักษ์ นางสาวปานิสาพานิสิริค่ะ ตำนานความรักผาแดงนางไอ่นะคะ ตำนานเล่าว่า และเมืองเอกชาที่ตาโดยมีนางไอค่ำเป็นรางวัลค่ะ หากบังไฟของผู้ใดหรือบังไฟของเจ้าเมืองใด สูงขึ้นบนไปครอบครองค่ะ โดยกำหนดเอาวันขึ้น15ค่ำเดือน6เป็นวันงานบุญบังไฟ ซึ่งเป็นงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ที่สวยงามและตระการตามากๆเลยค่ะ รูปแบบขบวนพาเหรดไม่ให้เกิดการปนเปื้อนทำให้ได้วัสดุเหลือใช้ที่มีคุณภาพสูง สามารถนำไป reuse รีไซ
แบบวัฒนธรรมสร้างสรรค์ผสมผสานในรูปแบบพหุวัฒนธรรม เริ่มต้นจากพระแม่อุมาเทวี
รักของความมืดและแสงสว่าง แทนการต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่ว มักปรากฏในงานศิลปะและสถาปัตยกรรมของจีน และมักใช้ชื่อแทน
สิงโต และการเชิดมังกร มีแป๊ะยิ้มสร้างความคึกคักในขบวน มังกรแสดงถึงพลังอำนาจและคุณงามความชาวคณะสีแดง
โอมพระแม่กาลีแห่งสีแดง
จงสำแดงฤทธามหาศาล
ให้สะเทือนเลื่อนลั่นจักรวาล
มาปราบมารแม่กาลีผู้มีฤทธิ์
เชิญมังกรกุมภาพยาบาท
ระยองเมืองสุนทรภู่กวีเอกของไทย ชื่อเสียงขจรไกลทั่วโลก เจ้าของวรรณกรรมอมตะมากมาย โดยเฉพาะเรื่อง เรารักระยอง เพราะระยองมีของดีที่น่าภาคภูมิใจ เรารักระยอง เพราะระยองไม่ใช่เมืองรอง แต่เป็นระยองของแท้ ผลไม้ลดล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า
อันนี้เรือประมงนี่ต่อเสร็จตอนกี่โมงครับลูก
ฮะ
ดูมันออกทะเลได้ไหมเนี่ยลูก
ที่เห็นอยู่
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสีสุดท้ายของเราครับ ก็คือสีชมพู นะฮะ เรียนไม่มากีฬาไม่ค่อยขาด <laughs> ก็บอกว่างั้นนะฮะ
สีไหนพร้อมก่อนนะมีผลต่อคะแนนขบวนพาเหรดนะคะ
ตอนนี้คณะกรรมการก็กำลังจับตาดูอยู่
คณะกรรมการกำลังให้คะแนน
ขันกีฬาภายในโรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา ประจำปีการศึกษา 2567 กระผมนายสันติมุกดาสนิท ในฐานะตัวแทนคณะครู นักเรียน บุคลากรการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด
ท่านคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ท่านผู้มีเกียรติและนักกีฬาทุกท่านคะ ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา ประจำปีการศึกษา 2567 ในวันนี้ การจัดการแข่งขัน ที่ได้ให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมการออกกำลังกาย และการสร้างความสัมพันธ์อันดีความสำเร็จตามเจตจำนงทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา ประจำปีการศึกษา 2567 ณ บัดนี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆจากทุกคณะสีครับ พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ปรบมือดังๆครับ การแข่งขันกีฬาภายในชำนาญเกมเริ่มขึ้นแล้ว
ที่6/5 โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา ประวัติทางด้านกีฬา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันฟุตซอลรายการกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 43 ปีการศึกษา 2566 รางวัลชนะ
เราเป็นผีอะไรครับ
เหลืออีกหลายท่านเลยนะคะ
ผีกะ
กรรมการนะคะ เรียนเชิญคณะกรรมการประเมินนะคะอาจจะ